ลงเงินก้อนกับออมทีละน้อยแบบไหนได้กำไรที่สุด วันนี้ผมจะเปรียบเทียบให้ฟังนะครับว่าระหว่างการลงเงินก้อนนะครับ กับการค่อยๆออมทีละน้อยเนี่ยอันไหนดีกว่ากันแน่นอนคนแรกเริ่มออมตอนอายุสามสิบปีละ หนึ่งหมื่น บาทหรือพันถูกไหมครับเริ่มตั้งแต่อายุสามสิบจนถึงอายุสี่สิบ บาทไปประมาณ หนึ่งแสน บาทคนหนึ่งนะครับรอเก็บเงินก่อนเริ่มตอนอายุสี่สิบ ด้วยเงินทีเดียวก้อนเดียวตุ้ม หนึ่งแสน บาท แล้วไปดูตอนอายุห้าสิบเก้าปีตอนเกษียณ เท่าที่เห็นในภาพนะครับกราฟสีน้ำเงิน คือคนแรกนะครับที่เริ่มลงทุนเดือนละ หนึ่งพัน ปีละ หนึ่งหมื่น เองนะส่วนคนนี้ครับ เริ่มตอนอายุสี่สิบไปจบห้าสิบเก้า สิ่งที่แตกต่างกันก็คือคนแรกเริ่มตั้งแต่อายุสามสิบนะครับไปจบที่อายุสี่สิบวงเงิน หนึ่งแสน บาทแล้วปล่อยให้เงินทำงานจนถึงอายุห้าสิบเก้าเขามีเงินเกือบเกือบหนึ่งล้าน แปดแสนบาท คนที่สองเริ่มตอนอายุสี่สิบลงเงิน หนึ่งแสน บาท แล้วปล่อยให้เงินทำงานจนถึงอายุห้าสิบเก้าปีเขามีเงินแค่ประมาณ แปดแสน กว่าบาท จากกราฟก็ชี้ให้เห็นแล้วว่าการออม ในหุ้น มันไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าคุณเริ่มที่เงินเท่าไหร่ แต่ตัวปัจจัยสำคัญคือระยะเวลาที่คุณถือไว้ เริ่มก่อนเงินน้อยกว่าแต่คูณด้วยระยะเวลาที่ยาวกว่าผลตอบแทนเทียบกันไม่ได้เลยครับ นี่เขาเรียกว่าเงินทำงานจริงๆคนแรกเริ่มตอนอายุสามสิบ ปีละหมื่นเดือนละพัน เดือนละพันเองนะ ลงแค่สิบปีวงเงินแสนเดียวเอง เข้าไปได้ล้านแปดเห็นไหมครับว้าวไหม หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านและสามารถทำให้ฉุกคิดนะครับว่าการลงทุน มันไม่ได้เริ่มที่จำนวนเงินแต่มัน เริ่มด้วยที่เวลายิ่งเริ่มก่อน รวยกว่าสวัสดีครับ